อันนี้ถวายแล้วใช่ไหมครับ ถวายแล้วหรือยัง จะได้ยกครับผม เขายกไปครับ งั้นผมขออนุญาตยกเลยนะครับ พนมมือไหว้ได้เลยลูก มีเพื่อนมาด้วยก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ครับ
<coughs> อ่า ครับก็ขอเจริญพรเจริญธรรมนะครับไปยัง พี่น้องญาติธรรมนะพุทธศาสนิกชนที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังติดตาม รับชมภาพบรรยากาศการถ่ายทอดสดนะครับในการเดินจาริกธุดงค์นะครับในโครงการ จาริกธุดงค์จากอุทยานธรรมดงยางสู่วัดไผ่พนานะครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ คณะสงฆ์ก็ได้เดินออกจากวัดนะครับ ตั้งแต่ ช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็มาถึง บ้านโนนแดงนะครับ อยู่ที่ <coughs> เขต อำเภอบึงบูรนะครับเพื่อที่จะ ออกรับบิณฑบาตจาริกภิกขาจารนะครับไป ฉันภัตตาหารนะครับ ช่วงนี้ก็ออกรับบิณฑบาตนะครับโปรยหวานศรัทธาจากญาติโยมนะครับที่เรา ผ่านไปแต่ละหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะไปฉันภัตตาหารนะครับที่วัด ป่าไผ่สามัคคีนะครับที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็เป็นอีก หนึ่งวันนะครับหนึ่งความ งดงามในพระพุทธศาสนานะครับ ที่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องที่รอติดตามรับชม บรรยากาศ ในการจาริกนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับเขาไม่ได้ถ่ายทอดสด การทำวัดสวดมนต์นะครับให้พี่น้องที่รอติดตามรับชมนะครับเนื่องด้วย สถานที่พักนะครับสัญญาณไม่ค่อยเสถียรนะครับ จึงไม่ได้ถ่ายทอด <coughs> บางท่านก็รอทำวัดสวดมนต์พร้อมคณะสงฆ์นะครับก็ต้องขออภัย ญาติโยมที่รอติดตามนะครับที่อยู่ทั้งบ้าน ช่วงเช้านะครับอากาศก็ หนาวเย็นพอสมควรนะครับถือว่า มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับ ได้ถ่ายทอดการเดินทางการเดินจาริกไปของคณะสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มารวมกัน สามสี่ร้อย รูปนะครับ เพื่อจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับที่จะเดิน ทางไปกราบ สรีระสังขารกราบบุรพาจารย์นะ
เดี๋ยวจะครับ เดินผ่านไปเลย
อนุโมทนาเด้อกับน้องป่านเด้อเยนตาลีนะครับบอกคิดฮอดหลวงปู่เนาะ เข้าสู่วันที่ห้านะครับในการเดินจาริก ระยะทางก็ ไกลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยังเดินวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลนะครับในช่วงนี้ เช้านี้นะครับจะเดินทางไป ฉันภัตตาหารนะครับที่วัดป่าไผ่สามัคคีนะครับที่อยู่หน้าโรงพยาบาลอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับจะไปพักปรากฏนะครับที่วัดป่าบ้านหนองเหล็กนะครับ ยังอยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ วัดป่าบ้านหนองเหล็กนะครับที่มี ท่านพระอาจารย์พระครูวาปีนะครับธรรมมงคลนะครับที่ท่านได้เป็นผู้ดูแลที่นั่นนะครับท่านก็ได้มาร่วมเดินจาริกในขบวนด้วยนะครับ ที่เป็นองค์ที่สองนะครับที่ร่วมจาริกด้วย
อันนี้หนักหนักแล้วไปเลย ครับนิมนต์เลยครับ พ่อขาวระวังมอเตอร์ไซค์ฝั่งโน้นให้ด้วย
นะครับก็อนุโมทนาเด้อกับพี่น้องนะครับญาติธรรม ที่กำลังติดตามรับชมนะครับภาพบรรยากาศในช่วงเช้าในการจาริกภิกขาจาร การเดินออกรับบิณฑบาตของคณะสงฆ์ หมู่ใหญ่นะครับที่จะจาริกไปเรื่อยๆนะผ่านหมู่บ้านต่างๆเพื่อที่ <coughs> จะเดินไปสู่จุดหมายปลายทางนะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้โปรยหวานศรัทธา ให้กับผู้ที่ได้พบเห็นนะครับ ได้มีโอกาสได้ใส่บาตรทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความ โชคดีนะครับของ ใครหลายๆคนนะครับที่มีโอกาสได้ทำบุญกับคณะสงฆ์ ที่จะมาอยู่รวมกันสามร้อยกว่ารูปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านโนนแดงนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับเราได้พับปักกลดนะครับทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ที่วัดป่าทองคำนะครับบ้านโนนแดง อยู่ในเขตอำเภอบึงบูรแต่ว่าเช้านี้เราก็ได้จะเดินไป พักฉันนะครับ ภัตตาหารในช่วง เช้าของวันนี้นะครับที่วัดป่าไผ่สามัคคีนะครับจะเข้าสู่เขตอำเภอบึงบูร ญาติโยมที่ติดตามรับชมนะที่อยู่ทางบ้านนะ อาศัยที่บริเวณใกล้เคียงนะครับหรือว่าสะดวก อยากจะเดินทางมาร่วมทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ จะอยู่ในเขต อำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ แต่ว่าระยะทางการเดินจากที่อุทยานธรรมดงยางนะครับไปที่ วัดไผ่พัฒนานะครับระยะทางก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เดินช่วงนี้ก็คงจะอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไม่ได้เดินออกนอกเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เผื่อญาติโยมอยากจะเดินทางมาร่วมทำบุญนะครับก็ สามารถที่จะติดตามทางเพจได้นะครับทางเพจอุทยานธรรมดงยาง ว่าแต่ละวันจะพักที่ไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อเราอยากจะมาร่วมทำบุญมาร่วมทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม จากครูบาอาจารย์นะครับ อนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชม ได้มาร่วมอนุโมทนา กับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์กับญาติโยมนะครับที่มารอใส่บาตรทำบุญ
มาลูกมาใกล้ๆลูก
ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
เออยืนขึ้นก็ได้ตัวเล็กลูกยืนขึ้นเอาเอาผ้าลงลูก เอาเอาหมวกลงลูกเอาหมวกลง เอาหมวกลงเออเอาหมวกลงลูกเออ
ส่วนหนึ่งนะครับในการจาริกไปครูบาอาจารย์ก็
ใส่ลูกใส่
ได้ฝึกฝนตนเองนะครับในการเป็นอยู่ในการเดินทาง เรียนรู้ที่จะอยู่ อย่างไรให้มีคุณค่านะครับให้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองแล้วก็เพื่อคนอื่นเพื่อสังคม ให้เกิดความ ดีงามนะครับ
แม่นอ้ายอย่าไกลเพิ่นหลาย มันบ่แม่นอย่าอย่าไกลลุงพล <laughs>
โยมจะรับของรับฝั่งนี้นะครับ รับฝั่งนี้ อย่าบังกล้อง จับออกมานะครับจับออกมา โอเค
ในช่วงนี้นะครับก็คงจะถ่ายทอด ภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับได้รับชมไปเรื่อยๆเนี่ยอีกสักพักนึงนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนะครับช่วงนี้กลางวันอากาศก็จะร้อน พอสมควรนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงเย็นตกเย็นมานะ ก็จะมีลมหนาวนะครับมีความเย็น ช่วงกลางคืนนะครับอากาศก็จะหนาวเย็นพอสมควรนะครับ ซึ่งเป็น อะไรที่ครูบาอาจารย์ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับในการเดินทาง เดินทางผ่านถนนนะครับที่บางครั้งก็ขรุขระนะครับแล้วก็มีความร้อน เวลาถนนลาดยางโดนแสงแดดนะครับ ก็จะมีความร้อนพอสมควรนะครับ ช่วงนี้หลายรูปนะครับหลายรูปหลายองค์ก็เท้าเริ่มพองนะครับเข้าสู่วันที่ห้า ในการเดินทางนะครับ ก็จะมีเท้าพองบ้างนะครับ นะซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ คณะจาริกนะครับของพระธุดงค์ บางรูปก็ไม่ใส่รองเท้านะครับพอทนได้ท่านก็ ลองลองความอดทนของตนเองนะครับ ว่าจะไหวแค่ไหนอะไรยังไงนะ เห็นไหมครับตโนะ เห็นไหมครับ <laughs> อันนี้เดินไม่ไกลครับ
มันหนักว่ะ เราบ่มีคน รับคนรับเลย บ่มีคนรับ
งานที่อาจารย์ นี่ให้อาจารย์เสร็จแล้วเนาะ มันมีมันมี ครับก็ต้องขออนุโมทนานะครับกับพี่น้องญาติธรรมที่ยังติดตามรับชมนะภาพบรรยากาศ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับสำหรับการถ่ายทอดสด การจาริกธุดงค์นะครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับที่ จะเดินทางไปฉันข้างหน้านะครับก็ จะขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ให้เราได้ร่วมอนุโมทนานะครับได้ มีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรมจากการเดินทางจากการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้เราได้ร่วมอนุโมทนากับญาติโยมที่ ได้ใส่บาตรทำบุญ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับแล้วก็ขออนุโมทนา กับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับที่ ทุกกลุ่มทุกคณะที่ให้การดูแลอุปถัมภ์นะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็ให้เรา ได้มีส่วนแห่งบุญด้วยกันนะครับก็ขอผลบุญนั้นนะครับได้ เป็นสิ่งเกื้อหนุนส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลายนะครับจงเป็นผู้ที่มี แต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้เจริญในศีลในธรรมในคุณงามความดีนะครับ ในการประพฤติปฏิบัติในธุรกิจในหน้าที่การงาน ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ